เคครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft และอยู่ในช่อง JustTam ฮะ วันนี้เราอยู่ใน mod Dinosaur Time ครับ เราจะมาดู การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ไดโนเสาร์ ขัดกันฮะชิงว่าใครจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์ครับ ตัวแรกที่จะลงสนามประลองวันนี้นั่นคือไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าทีเล็กกับตัว คือ เรลาซอรัสฮะ น่าจะอ่านอย่างนี้นะ อ่านผิดต้องขออภัยฮะ นี่ ศึกตัวแรกครับทีเล็ก อยู่ไหนนะ นี่ทีเล็กฮะ เรลาซอรัสฮะ มาดูกันฮะว่าตัวไหนจะได้เป็นแชมป์นะฮะ เอาละฮะ ฝั่งแดงพร้อมแล้วฮะฝั่ง น้ำตาลพร้อมยังฮะ มาฮะ มาแล้วครับ ศึกตัวใหญ่ตีตัวเล็กฮะทีเล็กกัดไป เรลาซอรัสยังสู้ต่อฮะกัดไปฮะกัดไปฮะ โอ้โหศึกนี้ ถึงแม้จะตัวเล็กแต่ก็ไม่กลัวนะฮะ และแล้วก็แพ้ทีเล็กไปฮะทีเล็กได้ กลายเป็น แชมป์ตัวแรกฮะ เอาละฮะแล้วเรา แยกออกมานะฮะตัวไหนชนะนะฮะ ตัวที่ชนะนั่นก็คือทีเล็กในรอบแรกนะครับ แพ้ในรอบแรกคือเรลาซอรัสครับเก็บไว้ก่อนนะฮะ หากตัวไหนตกรอบนะครับเราจะเอามาใส่กล่องหนึ่งนะ กล่องดำคือตกรอบนะครับ โอเค ตัวแรกที่ชนะคือทีเล็กนะครับเดี๋ยวขอ ฆ่ามันก่อนนะครับ เอาละ ตัวต่อไปครับศึก ไทโลซอรัสฮะกับ โทรดอนฮะ มาดูกันครับว่าตัวไหนจะได้เป็นผู้ชนะในรอบที่สอง ตัวเล็กนะครับเจอกับ โอ้โห รู้เรื่องฮะ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเราจะไม่เอาแชมป์น้ำนะฮะ ไม่เอาตัวในน้ำมาสู้นะครับ เราจะคัดออกนะครับ เอาละครับคัดออกไปตัวนี้นะ ตัวนี้ล่ะ ตัวเล็กรอก่อนนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ไดโลโฟซอรัสฮะ เจอกับ โทดอนฮะ ไปดูกันครับ เอาแล้วครับเปิด พร้อมจะพ่นพิษวิ่งเข้าใส่ครับกัดกันแล้วครับพ่นพิษใส่ตัว โทดอนเจ็บหนักฮะตอนนี้ติดทั้งพิษติดทั้งโดนกัดฮะ มาดูกันครับว่าใครจะเป็นเจ้าแพ้แล้วนะฮะ เจ้าโดโลโฟซอรัสก็กลายเป็นแชมป์ในรอบ2ครับ เอาละครับตัดสินนะครับ เราจะเอาไว้ฝั่งนี้นะฮะ รอบแรกรอบสองนะครับ เรียงลงมานะครับ ตัวต่อไปครับ คอมโซนารัสอะไรนี่แหละครับช่างมันเถอะ บายอกครับ สองตัวนี้นะครับต้องเจอกันในศึก ที่3ครับศึกที่3โอ้โหไอตัวเล็กกับ ตัวเล็กเหมือนกันครับวิ่งใส่เข้าหากันหรือเปล่ามาดูกันว่าจะสู้กันหรือเปล่านะฮะ ไอ้หนู สู้มันเลย นู่น นู่นนู่นนู่น อ้าว ไม่สู้ฮะ ศึกนี้ก็ตกรอบทั้งคู่ครับไม่สู้นะฮะตกรอบทั้งคู่นะครับยืนยันว่าตกรอบทั้งคู่ เนื่องจากไม่สู้กันครับ ไม่ตกรอบไปนะครับตัวไหนไม่สู้ ตัวนี้เหมือนกันนะฮะอยู่ในน้ำแต่โกงไปนะเราจะปรับตกไปฮะ ตัวต่อไปครับ โอ้ยชื่อยาวไม่อ่านนะฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสู้กันหรือเปล่านะครับ อ๋อไอ้ลายเสือดาวครับลายเสือดาว เจอกับไอ้ ตัวเล็ก ดูเหมือนว่าจะไม่สู้กันนะฮะเขาจะไม่สู้นะครับเขาวิ่งฮะ เขาวิ่งฮะยอมนะฮะยอมไม่เอาครับไม่อยากสู้ครับวิ่งอย่างเดียวครับ แล้วก็ตายไปครับโอ้เจอเสือดาวครับ เราก็ ปรับให้ เสือดาวชนะนะฮะไอ้ลายเสือดาวนะฮะเขาเรียกมันอย่างนั้นนะ ไปครับ มาดูว่ามันจะสู้ตัวอื่นไหมนะครับ ในรอบที่3นะครับรอบเมื่อกี้เราไม่นับนะครับ ตัวต่อไปครับ เอลิมินมัสครับ เอลมิมัส เจอกับ ชื่อยาวไม่อ่านฮะ สีฟ้าแล้วกันนะ ฟ้ากับสีส้มครับ ดูกันจะสู้กันไหมฮะ มันจะวิ่งหนีนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่สู้ฮะวิ่งหนีทั้งคู่ครับปรับแพ้ไปครับ ไม่สู้ทั้งคู่นะฮะ ปรับให้ตกรอบทั้งคู่นะครับ ตัวไหนไม่สู้ ตัวต่อไปฮะ ไมโครโซทรัสนะครับ อ๋อ น้องมันน่าจะไม่สู้นะฮะเราก็ปรับแพ้ไปนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีคู่ต่อสู้นะครับ เราก็จะเหลือคู่ต่อสู้แค่3ตัวครับ3รอบครับ ที่เหลือเก็บไปเลยครับมาดูที่ผู้ชนะครับอย่างทีเล็กในรอบแรกนะครับ เราเอารอบผู้ชนะก่อนนะฮะรอบผู้ชนะ ทีเล็กเจอกับ ฟ้านะฮะ ทีเล็กจะชนะนะผมว่าเอาตัวเดียว เอาตัวนี้ออกไปฮะ ตัวยาวๆนี่มาไอ้ลายเสือดาวฮะ เจอเป็นสีฟ้านะครับ2ตัวนี้จะสู้กันหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับโอเคครับ เริ่มร้องใส่กันวิ่งเข้าหากันแล้วครับพ่นพิษใส่ครับ วันนี้ก็ พ่นพิษใส่แต่ไม่โดนเขานะฮะ เสือดาวก็กัดครับกัดอย่างเดียวครับกัดลูกเดียวครับเกิดมาเพื่อกัดครับ กัดกันไปมานะครับทั้งสองฝั่งนะครับและแล้วเสือดาวก็ชนะครับได้รับชัยชนะไปนะครับ ส่วน ไอตัวเตี้ยนะครับไอพ่นพิษ ตกรอบไปครับปรับตกรอบไป ยังคงเป็นผู้ชนะนะครับรอเป็นรอบแชมป์อยู่นะครับต้องไปเจอกับตัวทีเล็กรอบหนึ่งครับ มาเจอกับทีเล็กครับ ตัดสินกันว่าใครจะชนะนะครับรอบนี้นะครับ เอาละครับเข้าหากันซะแล้วสองตัวนี้กัดกันไปครับกัดครับ ตัวเล็กแต่ใจสู้ครับไอ้ลายเสือดาวครับทีเล็กก็กัดเอาครับ รุนแรงครับ กัดกันแล้วครับกัดแล้วครับ มาดูกันใครจะชนะครับ และแล้วทีเล็กก็เป็นแชมป์ฝ่ายสี เขียวนะครับ แชมป์ในรอบนี้นะครับเจอเข้าไปครับ เหมือนทีเล็กจะ OP ที่สุดนะผมว่านะณตอนนี้ เสือดาวปรับแพ้ไปนะครับเราได้แชมป์ในฝ่ายชนะผู้ชนะแล้วครับคือทีเล็กนะครับ ต่อไปครับตัวฝ่ายแพ้ครับ เจอลาซอรัสนะครับเจอกับ โอดอนครับ สองตัวนี้นะตัวเล็กแต่ใจสู้นะครับดูไว้ก่อนนะครับ ร้องใส่กันวิ่งเข้าหากันแล้วกัดกันครับกัดแล้วครับ เหมือนว่าตัวนี้จะติดพิษกับไอ้โทดอนนะครับ โอ้โหโทดอนตกรอบไปครับ แต่ใจมันสู้จริงๆนะครับ ตัวต่อไปครับ โกดอนแพ้ไปนะครับตัวต่อไปนะครับ เฮเรลาซอรัสเฮเรลาซอรัสนะครับเจอกับ ไดโยซอรัสนะครับ น่าจะอ่านอย่างนี้นะ อ่านผิดขออภัยนะครับ เอาครับ เหมือนมันจะไม่สู้นะครับไม่กล้าสู้ครับกลัวครับกลัวแล้วครับ โดนกัดไปครับหนึ่งรอบกัดไปอีกครับเจอตัวใหญ่เกินไปเมื่อกี้สู้อยู่แต่ตอนนี้ไม่สู้กันแล้วครับ กัดกันไปมาเหมือน โอ้โหเฮเรลาซอรัสนะครับจะชนะนะครับ กลายเป็นผู้ชนะฝ่ายสีแดงครับหรือฝ่ายผู้แพ้นั่นเอง กลายเป็นแชมป์ของฝ่ายผู้แพ้นะครับ ทีนี้เราจะเอาทั้งสองฝั่งมาตีกันครับ มาดูกันว่าแชมป์ของผู้แพ้กับผู้ชนะเนี่ย ใครจะได้เป็น สุดยอดนะครับ ทั้งสองตัวนี้ฮะจะมี ชีวิตอยู่2ชีวิต3ชีวิตนะครับพูดผิดขออภัยครับ ตัวแรก ทีเล็กนะครับเจอกับ เฮเรลาซอรัสครับ มาดูกันครับ วิ่งเข้าใส่หากันเฮเรลาซอรัสกัดแล้วหนึ่งทีครับ ทีเล็กก็กัดไปครับกัดกันไปมามาดูกันว่าใครจะโดนกัดก่อนตายก่อนนะฮะ เอาละครับชีวิตแรกของใครจะตายก่อนและแล้วเฮเรลาซอรัสก็เป็นชีวิตแรกครับมาดูชีวิตที่2ของมันฮะ เจอกับทีเล็กอีกรอบนึงเฮเรลาซอรัสวิ่งเข้าใส่ทีเล็กกัดหนึ่งก่อน แล้วก็เฮเรลาซอรัสยังอยู่ใต้ตีนแล้วก็ยังกัดเท้าอยู่ครับทีเล็กกัดอีกกัดเข้าไปฮะ เละแล้วนะฮะยังไงฮะยังไงฮะโอ้เรียบร้อยฮะเละแล้วชีวิตที่2ของเฮเรลาซอรัสเหลือชีวิตสุดท้ายครับ ชีวิตสุดท้ายโอ้โหมีสีมืออื่นด้วยนะฮะเลยเฮเรลาซอรัสนะฮะวิ่งเข้าใส่ทีเล็กกัดโดนหนึ่งทีฮะเฮเรลาซอรัสกัดขาฮะกัดไปฮะกัดไปครับ ยังไงครับยังไง ใครจะได้เป็นผู้ชนะนะครับ และแล้วทีเล็กก็ตายไปหนึ่งชีวิตครับ โอ้ใช้เฮเรลาซอรัส3ตัวเพื่อกัดทีเล็ก1ตัวฮะ มาทีเล็กอีกตัวหนึ่งครับหนึ่งชีวิตมาแล้วครับ ยังไงฮะกัดไปโอ้โห ทีเล็กกลายเป็นแชมป์ของรอบนี้ โอ้โหเก่งจริงๆครับไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าทีเล็กจะเก่งขนาดนี้ OP สุดในเกมนะครับตอนนี้ เอาละครับเรา จะให้ทีเล็กเป็นฝ่ายชนะ เขาคือแชมป์ของป่านี้เป็นเจ้าป่านะครับ ทีเล็กคือเจ้าป่านะครับ แชมป์ของเกมนี้ รองลงมาก็จะเป็นเฮเรลาซอรัสครับเจ้าป่านะ รองลงมาจากเจ้าป่านะ ทีเล็กคือเจ้าป่านะฮะโอ้โห เก่งจริงๆสองตัวนี้ครับ เก่งมากเลยนะฮะ T-Rex OP สุดแล้วถ้าไปเล่นในชีวิตรอดผมน่าจะตายนะเจอมันเนี่ย <laughs> ยังไงบ้างครับกับ การชิงแชมป์เจ้าป่านะครับ สนุกไหมครับถ้าสนุกก็ช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะ พอดี ต้องการรายได้นะฮะหยอกหยอกนะครับ ยังไงก็อยากให้คุณได้รับชมมากๆนะขอบคุณครับ